สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น เกมที่มีชื่อว่า เกมมันคือ เกม Among Us นั่นเองปรบมือด้วยกัน เราจะปรบมือเพื่อ เดี๋ยวไปเล่นกันเลยดีกว่ากัน ว้าว เนี่ย ไปนะ
แผนเขาคือที่มอริแลนด์ไม่ใช่ หัว ถ้าคุณหาว่าเขามีอะไรทำทุกเขา
เดี๋ยวนะ
ก็มีโอกาสหยุดเขา
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เคนช่วยตามหา มาริแลนเกษียณจาก CIA มา3 ปีแล้ว ถามหาเขาทำไม
ฉันไม่รู้แต่ฉันคิดว่าควรเริ่มหาที่ไหน สายลับปฏิบัติการลับจะมีที่เก็บพาสปอร์ตที่นั่น
ที่ ที่ไหน
โกดังเช่าเก็บของในบัลติมอร์
ว้าว
คุณรู้ได้ยังไง
ฉันเป็นหัวหน้าฉันจำเป็นต้องรู้
Жу-жу-жу.
ฉัน
Ах, как вкусно. Ням-ням-ням.
ฉันไม่รู้ว่าต้องหา
Мипа.
ฉันต้องไปที่นั่น
Жу-ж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 у. Мипа. Жу-жу-жу. Жу-жу-жу. Мипа. Ах, как вкусно. Ням-ням-ням. Мипа. Жу-ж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 у.
เออนอกเรื่องละนอกเรื่อง กลับไปเล่นเกมด้วยกันดีกว่า โอเค แล้วไป ทำไม่ได้ มีปัง มีอันอากากุเมียวเมียวเมียว บาย ฮัลโหล ไฮ มีปันซื้อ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  มีปันอากากุ เมียวเมียวเมียว โอเค มีปันนะฮะนะ ซื้อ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  ตอนนี้นะครับ ตอนนี้กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่ง ที่ชื่อไทยแลนด์แค่นั้นกำลังจะทิ้งขยะ แล้วทันใดนั้นก็มีใครไม่รู้ไปปิดไฟมัน แต่เขาก็ยังเก็บขยะเหมือนเดิม เขาก็ยังเก็บขยะให้เสร็จก่อนที่จะไปเปิดไฟนะครับ เขาทิ้งไปทิ้งมา อยู่ดีๆ ไฟก็เปิดขึ้นมาเอง เขานั้นตกใจมาก แล้วก็มีใครก็ไม่รู้นะครับ ไปกดปุ่ม ซึ่งคนที่ไปกดปุ่มก็คือชาโคเลต แล้วมันก็พิมพ์มาบอกว่า ซึ่งมันก็ไม่ได้พิมพ์อะไรคน และทุกคนก็บอกมันว่า what ซึ่งสื่อความหมายว่า เขานั้นจะกดทำไม เพิ่งเริ่มเกม เด็กชายคนนั้นจึงพิมพ์ไปว่า เขานั้นพิมพ์ทีละคำทีละคำ พอพิมพ์ไปพิมพ์มา มันกลายเป็นคำ FUCK ซึ่งทุกคนก็รู้ว่ามันแปลว่าอะไร แต่ทางเราก็จะไม่บอก ก็ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าฟังเถอะมันไร้สาระ <laughs> เล่าเรื่องอะไรของเราเนี่ย ฉันว่านะ เลือกไอซากุระดีกว่า สัตว์ มีปันซื้อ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  มีปันไอกากู งามงาม สคริปต์เพจ เพจ เราเป็นคนบ้า มีปันซื้อซื้อซื้อไอนะ มีปันไอนะ ไอนะ มีปัน no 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 ไปดีกว่า ทำไมถึงทำกับฉันได้ รูดบัตร ตอนนี้เราจะมารูดบัตรกันครับปึ๊บ ปึ๊บ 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 No ไอเรื่อง ไอ ไอเขียว ช่วยเลี้ยงมันก็ต้องเป็นฆาตกร จะทำแบบนี้ได้ยังไง นี่คืออาการหัวร้อนไม่กลายเป็นมากัน หัวร้อนมาก่อน หัวร้อนเป็นอย่างไร มีปานซื้อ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  กรีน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  กิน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  ทำไม ถึงทำกับฉัน นี่คืออาการหัวร้อนไม่เคยเป็นมานี่คืออาการหัวร้อนไม่เคยเป็นมาก่อนหัวร้อนเป็นอย่างไร ฉันจะฆ่าแกไอ้ช็อกโกแลต ทุกคนต้องรู้ว่าแกเป็น ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตมันเป็น ช็อกโกแลตมันเป็น โอ้ ทุกคนจงเลือกว่าช็อกโกแลตมันเป็น ช็อกโกแลตเป็น imposter ช็อกโกแลตเป็น imposter เอ้ยเร็วๆไอ้ฟ้าเลือก เฮ้ยทุกคนไม่ใช่
ผิวเราเท่เท่ากับ
มันไม่ได้เป็น
แต่สดชื่น นีเวียก็มีจุดที่ใช่ ช่วยยกความชุ่มชื้นยาวนาน 24 ชั่วโมง
ฉันตามติดชีวิตแก ไอ้เขียว มีปานซื้อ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  หลังจากนั้นทุกคนก็อะไรแล้วนิทานมาดีกว่า เกิดแค่หนึ่งนะมาแล้วมีหมู่บ้านแสนจะเงียบสงบ มีวันหนึ่งเด็กชายฟ้าเขาได้ไปเล่นเดินเล่นกับเพื่อนเขาที่ห้องรูดบัตรไม่รู้สิ ห้องแอดมิน
ปกป้องไว้ได้เสมอ ด้วย
นะจ๊ะแล้วเขาก็เจอส้มที่เด็กชายส้มที่กำลัง แอดมินอยู่ เด็กชายฟ้าก็ได้ถามเด็กชายส้มว่า นี่แกรู้ไหมว่าฆาตกรคือใครเด็กชายส้มก็ เนี่ยดังนั้น ฆาตกรก็ได้ยินงั้น ฆาตกรจึงฆ่าเด็กชายส้มแล้วเด็กชายฟ้าก็ได้เห็น เด็กชายฟ้ากดแล้วก็บอกทุกคนว่า ช็อกโกแลตเป็น ก็ไม่รู้เหมือนกันสิ นั่นน่ะนะ เด็กชายฟ้าก็ได้บอกทุกคนบอกไปทั่วโลกว่าเด็กชายช็อกโกแลตเป็น แต่ก็ไม่มีใครเชื่อวันหนึ่งเด็กชายฟ้าก็ได้ประกาศอีกรอบหนึ่ง เด็กชายฟ้าประกาศแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนมีคนเริ่มเชื่อเด็กชายฟ้า ทุกคนจึงได้คิดก่อนที่จะเลือก เด็กหญิงชมพูเลือกแล้วแต่เราขอยังไม่ระบุว่าเด็กชายสีชมพูนั้น เลือกใครนะจ๊ะ หลังจากนั้นทุกคนก็เลือกกันแต่เขาผมยังไม่บอกนะครับว่าพวกเขาเลือกใครกัน เด็กนี้เหลือแต่เด็กชายเหลือง เด็กชายฟ้านั้น ก็โดนทุกคนนั้นแบน โดนเตะออกจากยานเป็นที่เรียบร้อย เด็กชายฟ้านั้นก็ได้ตายลง ตายไป หลังจากนั้นเด็กชายช็อกโกแลต ก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองต้องการ แป๊บนึงนะ มีวันหนึ่ง หลายวันต่อมา ก็ยังไม่พบฆาตกรนะ แต่ก็มีเด็กชายสีชมพูได้เดิน เดินเดินไปเรื่อยๆ เขาเดินไป แล้วก็กำลังส่องที่ท่อระบายน้ำแต่ก็ไม่เห็นมีใครอยู่ เด็กชายสีชมพูนั้นก็ไม่ได้สงสัยอะไร แต่ทันใดนั้นเด็กชายสีขาวก็ได้กดปุ่มนั้น แล้วก็ พวกเขานั้นก็ได้พิมพ์อะไรก็ไม่รู้ นะ จ๊ะ ก็แค่นั้นแหละ
วันสำคัญคุณซะด้วย
Fuck you หลังจากนั้นเด็กชายเขาก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า
โอ้เชฟเพิร์ดมีข้อ
What the fuck?
คุณไปไหน
เด็กชายทั้งหลายก็ตกใจกับคำพูดที่เด็กชายขาวพูดขึ้นมา แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เอะใจอะไร เขาจึงคิดกันว่าใครเป็นฆาตกร คิดกันต่อไป
คิดถึงเรื่องนั้นเลย
10 ปีต่อมา 8 ล้านปีต่อมา 5 ล้านล้านปีต่อมา 800 ล้าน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 ปีต่อมา 5,000 ล้านปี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 ต่อมา พวกเขานั้นก็ได้เลือกเด็กชายสีเขียว และเด็กชายสีเขียวก็ได้โดนเตะออกจากยาน ซึ่งความลับก็ถูกเปิดเผยนะจ๊ะ
ใช่ทำไมล่ะ
จบ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าฟังเธอมันไร้สาระแค่นี้แหละ